เห็นมันมีมันรอบแล้วอ่ะ
โอ้ยหน้าดำมากเลยอ่ะ
หน้าดำเหรอ
โล
ฉันหน้าขาวกว่าใครอ่ะหลอกเล่น
เหรอหน้าเธอขาวเหรอ
เป็นพันเลยเนอะ
หน้าแม่ขาวกว่าใคร
โอ้มันห่างจากอุทัยแค่ มันห่างจาก
เราอยู่ที่
ใคร
อุทัยห่าง
รำเป็น
เราอยู่ที่
จากอุทัยแค่
มั่ง
วัดท่าสุงนะคะ
แปดโลเองเหรอ
วันนี้ฉันจะมาเต้นรำนะคะ
เคยมาอุทัยมากินได้ปลากดคังต้มยำ
ฉันขอรำก่อนกัน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
อ่อนช้อยมากค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยไหมคะ
ของเก่ง
น่ารักที่สุดเลย
แล้วคุณอ่ะไม่หันไปดูตัวเองมากหรอคะ
ลูกสาวใครคะนี่
วิ่งไวด้วย
ลูกสาวแม่ค่ะ
นี่นะมีของกินนะ
รำมาเต้นเล็มรำ
ของคนหลังเขาไม่
พ่อแม่นี่เขามาแล้ว
จบรายการกันดีกว่าค่ะ
รถอยู่แถวนี้ค่ะ
เราขอจบรายการนะคะ
เมาส์มอย
กับ
ตู้ไอ้รถตู้เดี๋ยวมันจะ
ขอจบรายการเมาส์มอยอย่างงี้
กับ กับราย